สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคย ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของเรียงความนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูจะใช้สอนใน สอง ชั่วโมงด้วยกันค่ะ เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เราก็มาอ่านคำพื้นฐานไปพร้อมๆกันก่อน แล้วก็อย่าลืมจดลงในสมุดคำพื้นฐานกันด้วยนะคะนักเรียน เริ่มกันเลย โปรยปราย โปรดปราน ผงก ผจญภัย ผลัด ผลัดกันรุก ผลัดกันรับ ผลัดผ้า ผลาญ ผลิ ผลิดอก มาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันค่ะ เรียงความนะคะก็คือการนำถ้อยคำมาแต่งเป็นเรื่องราวนะคะ เพื่อแสดงความรู้ ความคิด ความรู้สึก ความคิดเห็นของผู้ที่เขียนนะคะ แล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆที่ผู้เขียนหรือว่าตัวเราเนี่ยอยากจะถ่ายทอดสู่ให้ผู้อ่านได้ฟังหรือว่าได้ดูได้อ่านกันนะคะ ซึ่งเขาก็จะมี องค์ประกอบนะคะ เรียงความจะมีองค์ประกอบอยู่สามส่วนด้วยกัน ก็คือคำนำ เนื้อเรื่อง แล้วก็สรุปค่ะ ซึ่งจะทำให้เรียงความเนี่ยถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ประสงค์นะคะของการเขียนเรียงความเนี่ยก็คือเราเขียนนะคะเรื่องเกี่ยวกับอะไร เวลาที่เราจะเขียนเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราจะต้องไปเจาะจงว่าเราจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือเราเขียนแล้วเนี่ยเขียนเพื่อที่จะให้ใครอ่าน เราต้องระบุเจาะจงว่าอ่ะเราอยากจะให้ใครเป็นคนอ่านเนื้อเรื่องนี้ อาจจะเป็นเด็กไหม เป็นผู้ใหญ่ไหม เป็นน้องเราไหมนะคะ เนื้อความนั้นจะต้องให้สอดคล้องกับผู้ที่อ่านด้วยนะคะ แล้วก็เขียนเรื่องอไปในแนวทางใดนะคะ แนวทางแบบ แนะนำ แนวทางแบบ เหมือนกับสารคดีไหม หรือว่าเป็นเกี่ยวกับชีวิตของเรานั่นเองนะคะ กำหนดหัวข้อเรื่องเรียงความเนี่ยมันก็จะมีอยู่สอง สองข้อด้วยกันนะคะ นั่นก็คือกำหนดแบบ หนึ่งก็คือแบบกำหนดให้ ก็คือถ้าอาจจะเป็นคณะกรรมการเวลาที่เราไปแข่งไปแข่งเนาะ มันจะมีกรรมการนะคะที่กำหนดหัวข้อเรื่องไว้ให้เราเขียน หรือว่า เราถ้าเรียนเนี่ยในห้องเรียนคุณครูอาจจะกำหนดหัวข้อให้นักเรียนเขียนเรียงความเนื้อเรื่องเรื่องนั้นนะเรื่องเดียวกันแต่ว่าเนื้อความจะแตกต่างกันนั่นเองค่ะ หรือว่าแบบที่สองก็คือแบบที่นักเรียนเนี่ยเลือกที่จะเขียนเองตามความสนใจหรือว่าความถนัดของนักเรียนนั่นเอง องค์ประกอบนะคะของเรียงความเนี่ยก็จะมีอยู่สามส่วนด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งก็คือคำนำส่วนความนำนะคะสองก็คือที่เป็นส่วนเนื้อเรื่องแล้วก็สามก็คือสรุปนั่นเองค่ะ คำนำนะคะเราก็จะเป็นส่วนตอนต้นของเรื่องนะคะ ว่าเราก็จะเป็นการเกริ่นก่อนที่จะเริ่มเนื้อเรื่องนะคะควรเขียนให้น่าสนใจแล้วก็เร้าใจน่าติดตามนะคะ เป็นอันนี้คือขั้นตอนที่สำคัญนะเพราะว่ามันจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยอยากที่จะอ่านต่อไหมนั่นเองค่ะแล้วก็การย่อหน้าแรกแล้วก็ควรที่จะมีย่อหน้าเดียวนะคะถ้าเป็นคำนำให้มีย่อหน้าเดียวแล้วก็เขียนให้กระชับชัดเจนแล้วก็อยู่ในประเด็นนะคะไม่ต้องเขียนเยอะนะคะเขียน ไม่ต้องเยอะมากถ้าเป็นคำนำนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นส่วนที่แสดงสาระสำคัญของเรื่องนั้นๆนะคะอาจมีหลายย่อหน้าก็ได้นะคะซึ่งแต่ละย่อหน้าเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์แล้วก็ต่อเนื่องกันบอกให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะอันนี้จะเป็นส่วนสำคัญเลยเพราะมันเป็นสาระของเรื่อง ต่อมา เป็นการสรุปนะคะเป็นการปิดท้ายของเรื่องเพื่อให้เพื่อนย้ำนะคะให้ผู้อ่านเข้าใจเจตนาในการเขียนของเราแล้วก็อาจจะมีการฝากข้อคิดคติคำคมหรือว่าบทกลอนอยู่ในเนื้อเรื่องนั้นๆด้วยแล้วก็ทำให้เกิดความประทับใจนะคะบทสรุปเนี่ยก็คือ เป็นส่วนที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยแบบตึงตราใจในการอ่านเนื้อเรื่องของเราเลยนะคะ ต่อมาก็คือกลวิธีในการเขียนเรียงความนะคะก็คือตอนต้นเนี่ยเราก็ควรที่จะเขียนให้มันน่าตื่นเต้นเพื่อที่ผู้อ่านเขาจะอยากอ่านต่อนะคะอ่านเนื้อเรื่องของเรานะคะต่อมาถ้าเป็นส่วนกลางหรือว่าส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยควรให้มันกลมกลืนกันตั้งแต่ต้นนะคะไม่ใช่ว่าตอนต้นเนี่ยเขียนเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ เอ่อเรื่องผีแต่ว่าพอตอนกลางเนี่ย ตอนกลางไปเขียนเกี่ยวกับเรื่องรักอะไรแบบนี้มันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกันอะไรอย่างนี้นะคะ ถัดมาก็คือตอนจบเนี่ยควรจะทำให้มันประทับใจหรือว่าจับใจนั่นเองนะ นะคะ ต่อมาก็คือการเขียนแบบร่างเรียงความ ก่อนที่เราจะเขียนเรียงความเนี่ยเราก็ต้องมีการ ร่างเรียงความกันก่อนนะคะ ก็คือเขียนคำนำอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนว่าเราจะเขียนแบบไหนล่ะ เราจะมีเอาเนื้อเรื่องไหนมาแทรก ในคำนำของเราบ้างนะคะ แบบนั้นนะคะส่วนในในเรื่องของเนื้อหานะคะ ก็จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง เราอยากจะเอารายละเอียดอะไรบ้างมาใส่ ถ้าสมมติเราจะ เขียนเกี่ยวกับเรื่องของพระคุณแม่ อันแรกเนี่ยคำนำอาจจะเกริ่นเกี่ยวกับ แม่ก่อนว่าแม่ทั่วๆไปก่อน แล้วก็อาจจะมาลงรายละเอียดว่าแม่ของฉันเป็นแบบไหนบ้างนะคะ อันนี้คือรายละเอียดอะไรบ้างที่เกี่ยวกับตัวเราอะไรแบบนี้นะคะ ถัดมาก็คือสรุปด้วยอะไร และอาจจะสรุปด้วยข้อคิดไหมหรือว่า อาจจะเป็นบทกลอนไหมในในในเนื้อเอ่อเรียงความของเรานะคะ ทีนี้กิจกรรมนะคะ ชั่วโมงแรกของการ ในเรื่องของเรียงความให้นักเรียนเขียนแบบร่าง เรียงความเรื่องความฝันของฉันนะคะ เปิดเรื่องมากันก็คือส่วนนำใช่ไหมคะ นักเรียนจะเอาอะไรมาใส่ล่ะในส่วนของความฝัน นักเรียนอาจจะบอกว่าความฝันเนี่ยหมายถึงอะไร แล้วก็ค่อยมาเชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องว่า ความฝันนะฉันอยากจะทำอะไร ฉันอยากจะมีฉันอยากจะมีธุรกิจพันล้าน ฉันอยากจะเป็น ดารา ฉันอยากจะเป็นทหาร ฉันอยากจะเป็นคุณครู มันคือความฝัน เราก็มาเขียนในเนื้อเรื่อง แล้วก็ตอนจบนะคะ ในส่วนของส่วนสรุปเนี่ยอาจจะเป็น บอกว่าส่วนนั้นเนี่ย เออเราจะทำความฝันของเราให้เป็นจริงได้อย่างไร โดยใช้ข้อคิดหรือว่าบท บทกลอนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ นั่นก็คือการเขียนแบบร่างนะคะ แต่ไม่ต้องเขียนเนื้อเรื่องมาทั้งหมดนะคะ แล้วจาก สำหรับกิจกรรมถัดมานะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนเรียงความและจากชั่วโมงที่แล้วเราเขียนแบบร่างใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็เอาแบบร่างนั่นแหละ มาใส่เป็นเนื้อเรื่องแล้วล่ะทีนี้อ่ะเขียนเนื้อเรื่องของความฝันของฉันเช่นกันนะคะ แล้วก็เขียนให้มันสมบูรณ์มีสามส่วนนะคะ อย่าลืมว่า เรียงความจะต้องมีสามส่วนนั่นก็คือคำนำนะคะ เนื้อเรื่องและก็บทสรุปนะคะ เขียนให้ครบถ้วนแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ เอาไว้ในใบความรู้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนดู ใบความรู้จากชีตได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ